ทำให้
ว
เป็นวันศุกร์จริงๆฮะสุขใสสดใส
รายการเราสดใสเออ
โอ้ยโอ้ย
จริง
สดใสเลย
เออเออนะคะแอมจ๋าดูแบบว่ากระชุ่มกระชวยดูคึกคักเหลือเกินนะคะ
ๆฮะ อ่
เออ
อืมใช่ค่ะอ่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกัน
า
เอสเอ็ม
ครับ
เอส
ใช่ค่ะ
อืม
Kwang ก็จะมีแบบว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะมาคุยกับเรา ก
อืม
็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ ค่ะ
นี
ค่ะ
อ่
แล้วถ้าส่
่
า
งมานะคะ ยังได้นี่ด้วยค่ะ เข็มกัดนี่นบัดนาว
เออ อ่า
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 อยากได้บ้าง
ได้ได้
อะไรอะไรเราเราจะโชว์มุกหน่อยไหมว่าเรามีมุกอะไร
อ่า
อ่าคุณคุณครับผมให้ยืมมุก
ณบัดนาวเพลงติดหูมากค่ะอ่
เออ
อ่า
า
งั้นเอาอะไรเอาเมื่อกี้แล้วกันนะที่เราเล่นถ่ายรูปกัน
ได้ได้
มามาเอามานี่
อ่า
นี่ค่ะณบัดนาว เอ็ม วี ติดตาค่ะ
อ่า อ่าน้ำบัดนาวครับฟังแล้วติดใจครับ
โอ้
อ่
โอ้โ
โห
แล้วน้อง
า
ห
Kwang อ่ะน้อง Kwang เอาอะไรดี
ส่วนของ Kwang นะคะก็คือจะให้เพื่อนๆเนี่ยส่งมา
อ่
อืม
อ่าว่ามีอะไรนอกเหนือจากตรงนี้ไหมนี
า เ
นี่
่
ออ
เออมาช่วยกันคิดเนาะ
สุดยอดมากๆเลยใช่
อ่าใช่
ครับ
ช่วย
ค่ะ
ผมนะฮะ
กันคิดนะคะอืม
อ่าแล้วช่วงนี้นี่นะครับก็ยังอบอวลกันอยู่ในช่วงของปีใหม่ใช่ไหมฮะก็ผ่านมาไม่กี่วันนี่เองเนี่ยประมาณหกวันนี่เองนะครับแล้วก็ยังมีหลายๆคนนะครับที่เขากำลังจะหยุดในช่วงนี้
ค่ะ
อืม
ซึ่งว่าใครที่เริ่มทำงานไปแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็หยุดทำงานเพื่อจะไปเที่ยวในวันปีใหม่
ค่ะ
แต่ตอนนี้เขาทำงานกันแต่จะหยุดไปเที่ยวปีใหม่จะไปไหนดี
อืม
เออ
ผมยังมีที่เที่ยวแนะนำครับเราต้องไปที่นี่กันเลยครับที่ประเทศจีนครับผมแดนมังกรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับที่แดนมังกรนะครับมีหิมะตกต้อนรับปีใหม่แบบโปรยปลายเลยนะครับเห็นไหมฮะเป็นภาพพายุหิมะเลยนะ
ที่ไหน โอ้
คุณรู้หรือเปล่าว่าภาพพายุหิมะบนแดนมังกรนี้เนี่ยนะครับตกขึ้นมาเนี่ยนะฮะทำให้ประชาชนชาวจีนนะฮะในการสัญจรเนี่ยโอ้โห ติดขัดไปไหนก็ยากลำบากนะฮะซึ่งหิมะจีนตกคราวนี้นะมีทั้งผลดีและผลเสียนะครับเพราะว่าพายุหิมะนะครับส่งผลต่อ
โห ค่ะ
การจราจรอย่างหนักประชาชนขับรถบนเมืองเอ้ย
มันลื่นอ่ะ
บนบนถนนเนี่ยนะฮะมันยาก่มากเลยนะฮะ
ใช
ถนนเมืองเยี่ยนไถเนี่ยนะครับตะวันออกของมณฑลซานตง
ค่ะ
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากหิมะเนี่ยบดบังวิสัยทัศน์ไปเลยนะฮะแต่ว่าอาจจะมีหิมะที่เขาเรียกว่าสร้างความเดือดร้อนนะฮะแต่ว่านักว่ายน้ำคุณรู้หรือเปล่า
ทำไมนะว่ายน้ำทำไมคะ
ที่เขาชอบว่ายน้ำกันเนี่ยชอบหิมะตกอุณหภูมิติดลบชอบว่ายกันเหลือเกิน
ไปว่ายตอนอุณหภูมิติดลบเนี่ยนะ
อ้าวแน่นอนฮะสะเทินน้ำสะเทินบกเหลือเกิน
โอ้โห
โอ้โห
ชอบเป็นกีฬา
คือมันดูลำบากนะ
มันดูจะแบบว่า
อุ้ยหนาวมาก
อืม
ลงน้ำไปจะแข็งนะคะ
แข็งสิครับ
คือแบบว่าขนาดหน้าหนาวที่บ้านเรา Kwang ยังไม่อยากจะอาบน้ำเลยค่ะ
โอ้
เออใช่นะฮะ
วันนี้อาบเปล่าคะ
อาบค่ะ
อาบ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 พี่แอมพิสูจน์หน่อยไหมว่าอาบหรือเปล่า
อ๋อโอเค
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
เอ้ยเอ้ยน้ำนุ่นอย่าเปิดทาง
เอาอีกแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาอีกแล้วน้ำนุ่นชอบเปิดทางตลอดเลย
น้ำนุ่นอย่าเปิด
เราเราชอบไหมกลุยทางให้เนี่ย
ไม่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 
ไม่อะไรไม่ปฏิเสธ
ไปกุยหิมะที่เมืองจีนไป
เออเอาเอาต่อ
เออ
ตอนนี้เนี่ยนะฮะประชาชนหลายท่านกำลังต้องการนะ
อืม
อืม
เพราะว่าบางเมืองเนี่ยโดนพายุหิมะหนักมาก
อืม
อืม
พอหนักมากเนี่ยการจราจรการค้าขายอะไรหลายๆอย่างมันก็จะฝืดเคืองไปหมด
อืม
คือมีก็ดีแต่มีมากเกินไปก็ทำให้ใช้ชีวิตลำบากเหมือนกัน
อืม
ใช
นะ
ถูกต้องค่รับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับภัยธรรมชาตินะฮะเริ่มจะเข้าใกล้เข้ามาในเมืองไทยละ
ใช่ อืม
จริง
ก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆเราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับแล้วก็ปรับให้เข้ากับสภาพอากาศด้วยอืม
นี่ไง อย่างตอนนี้ภาคใต้ของเราก็น้ำท่วมกันอยู่
อืม
ใช่
ใช่แล้ว
เลยใช่ไหมคะ
ฝนตกหนักเลยทีเดียว
อืม ก็ขอให้แบบน้ำลงเร็วๆแล้วกันเนาะ
อืม
ค่ะ
ใช่
ก็คือเรื่องของน้ำนุ่นเนี่ยสืบเนื่องมาจากเรื่องของแอม
ครับ
ค่ะ
อย่างที่แอมบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าภัยธรรมชาติเนี่ยมากขึ้น
ครับ
และยิ่งในปีนี้ค่ะ ปี สองพันสิบสอง หลายๆ คนกลัวว่าจะเป็นแบบวันสิ้นโลกหรือเปล่า
อืม
ทีนี้เนี่ยเขาก็มีเรื่องของความเชื่อเรื่องของปฏิทินมายาอ่าหลายๆ
อืม
คนเนี่ยน่าจะรู้จักชนเผ่ามายา
ค่ะ
ครับ
ที่เขาบอกว่าปี สองพันสิบสอง เนี่ยจะเป็นปีที่จะเป็นจุดจบของโลก
อ๋อ
เออ
แต่ว่า
วันสิ้นโลก
ใช่ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมีศาสตราจารย์นะคะที่เขามีความชำนาญเลยเกี่ยวกับเรื่องของภาษามายานะคะเป็นชาวแคนาดาเนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้านอารยธรรมนะคะชนเผ่ามายาออกมาบอกแล้วว่าในปฏิทินเนี่ยไม่เคยมีบอกเอาไว้ว่าวันไหนจะเป็นวันสิ้นโลก และถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับประมาณว่าวันหมดอายุของปฏิทิน จริงๆเนี่ยปฏิทินมายาเนี่ยเหมือนกับประมาณว่ามีการเริ่มต้นแล้วก็ใช้ใหม่มากว่าห้าครั้งแล้ว
อ๋อเหรอ
อืม
ดังนั้น
ฮะ
อืม
การที่แบบเราแบบสร้างข่าวลือกันต่างๆ นานาว่าจะเป็นวันสิ้นโลกเป็นปีสิ้นโลกไม่จริงแต่อย่างใด แต่ว่าการสิ้นโลกในที่นี้เนี่ยเขาหมายถึงว่าเป็นจุดจบเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดี
อ๋
อ๋
อ๋อ แล้วก็ไม่
อ
อ
พูดให้ชัดเจน
ใช่นะคะ แล้วเขาบอกเลยว่าเขาเคยเรียนภาษาทางด้านนี้มาอาจารย์ของเขาเนี่ยหลาย
เออ
ๆ ท่านที่มีความรู้เกี่ยวกับทางด้านนี้ ไม่เคยพูดเลยนะว่าปี สองพันสิบสอง จะเป็นปีสิ้นโลก ไม่เคยมีใครบอกแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามีหนังทำออกมาเนี่ยอาจารย์เขาออกมาเตือนนะว่าเวลาเราจะทำหนังเนี่ยก็อย่าทำให้มันเกินจริงจนเกินไป
อืม
ค่ะ
ประชาชนเนี่ยอาจจะตกใจแล้วก็กลัวได้
อืม
เนี่ยยืนยันมาเลยว่าสมัยผมเรียน ผมไม่เคยได้ยินคำว่าโลกแตกจากปากครูเลย แล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยที่ปฏิทินมายาสิ้นสุด เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเปลี่ยนปฏิทินใช้ใหม่แล้วถึง ห้า ครั้งด้วยกันอืม
โอ้โห
อ่า
ก็ดีนะคะ เพราะเขาบอกแล้วว่าปีนี้ สองพันสิบสอง จะเป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองสำหรับพวกเขาต่างหาก
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าจะเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เรารับฟังข่าวหรือว่าดูหนังก็แล้วแต่ทุกอย่างบางทีมันอาจจะเกินความเป็นจริง
อืม
อืม
ก็อย่าตื่นตระหนกตกใจจนเกินไป
นี่ฮะ
ค่ะ
อืม
เรื่องอะไรฮะในเรื่องนี้
สองพันสิบสอง ใช่ไหมวันสิ้นโลก
เฮ้ยไม่ใช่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 ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
วัน
ไม่ใช่
ใช่สองพันสิบสองวันสิ้นโลก
สิ้นโลกใช่สองพันสิบสอง
อ๋อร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 อ
แอมยอมเหอะ
อืม
รอเอายอมแพ้
เหลืออะไรดี
ยอมก็ได้
อามาเกดอนไหมเก่าไปนะเออ
เฮ้ยแต่เราชอบมากเลยนะอาร์มา
เออ
อุ้ยชอบ
เกดอน
ใช
ชอบมากเหมือนกั่
เออ
ดู
นเนาะอาร์มา
หนังดี
แล้วน้ำตาไหล
เกดอนอ่ะ
มากน้ำตา
ใช
เออ่
แบบซึ้งเลยค่ะ
พ่อลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช
เออใช่
่
เพลงประกอบก็เพราะด้วยอ่ะ
ใช่
ค่ะ
ยังไงก็อย่าตระหนกตกใจเกินไป
ครับ
เพราะเขาก็ออกมาบอกแล้วนะคะ
อืม
ว่าไม่มีสิ้นโลกแต่อย่างใด แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่
เออ
เย
เย้
อ่ะเริ่มต้นใหม่ต้องทำไงฮะ
ใช่
เออ
ก็ Kwang อยากจะมีแบบว่ากิจกรรมมาฝากค่ะคือ
ค่ะ
อ่ะ
ว่าอยากจะเชิญชวนนะคะท่านผู้ชมนี่แล้วก็พี่เดียพี่น้ำนุ่นพี่แอมนะคะมายักคิ้วกันค่ะอ่าแต่อย่าเพิ่ง
อ้าวยักคิ้ว
ทำไมอ่ะ
อย่าเพิ่ง
ยังไงฮะ
ทำไมต้องยักคิ้วอ่ะ
อย่าคือคือเราต้องยักอ่าเดี๋ยวเรามาลองข้างเดียวก่อนดีกว่า
อ่า
ครั้งเดียว
ลองข้างเดียว
อ่าอ่าลองนะคะ
ครั้งเดียวทำไม่ได้ ครั้งเดียวต้อง
อุ้ย
นี่ฮะ
จับด้วยนะ
ทำสลับได้อ่ะนี่
เห็นไหมมัน เอ้ยทำไม Kwang ยังทำไม่ได้เลยค่ะพี่เดีย
เนี่ย โอ้พี่เดียอ่ะกล้องจับมาที่พี่เดียค่ะ นี่
โอ้
นี่
นี่นี่มนุษย์ใช่ไหมคะ
โหช่างชงจริง
นี่แหละฮะคือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะฮะเดี๋ยวผมจะนำเดียไปใส่ตู้ปลา
อันนี้คนค่ะ
แล้วก็ไปตามเอาเหรอ
ใช่
หรอมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรยินเด่นยินด้อยอย่างเงี้ยเราทำ
อ่า
อ่า
ไม่ได้อะต้องจับมา
เห็นไหมแค่นี้ยังแบบรู้สึกยากเหมือนกันนะคะแค่ยักคิ้วเองงั้นเดี๋ยวเราไปดูสาวน้อยคนนี้เลยดีกว่าค่ะ
ยาก ทำไมคะ
อ่า
เขายักคิ้วแบบว่าสุดยอดมาก
ไม่ธรรมดาเหรอ
ยังไง
ใช่
รอรอรอ
ไหน
ไปดูเลย
รอรอ ไหนไหน
เห็นไหมคะ
น่ารักด้วย
สวยด้วยนะเนี่ย อ่าฮะ
อ๋อ
อันนี้คือยักตามจังหวะด้วยนะคะ เห็นไหมคะ
อืมดูดิ
นี่ แล้วก็เหมือนแบบว่า น้องเขาเหมือนจะทำเวฟด้วยนะ
โอ้โห
เอาจริงๆ Kwang ยังยักได้แค่ข้างเดียวเองค่ะ
ไหน Kwang ลองยักษ์สิข้างเนี่ยเออเ
เฮ้ย
เฮ้ย
ออ
แล้วพอยักทีบางทีแบบเหมือนแบบแก้มเราจะกระดิกไปด้วยใช่ไหม
อันนี้เร็วมากเลยอ่ะ
ใช่แต่อันนี้คือแก้มนิ่งเลยนะ
คะเพราะว่า ใช่
แต่มันต้องใช้สมาธินะ
มาก
นี่นี่ยักไปอีกสักพักหนึ่งตาน้องเขาขึ้นไปถึงคิ้วแล้วนะคะ
ไม่ไม่ไม่เขาไม่ได้ขยับตาเลยฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เห็นไหมคะ
แต่ว่าเขาแบ่งเส้นประสาทในการใช้คิ้วได้แบบ ตึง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 
<laughs> มันกระตุกตามเสียงเลยนะคะ
เออ เก่ง
เจ๋งเจ๋ง
ไม่
อ่า
นะเนี่ย
เจ๋ง
ได้อ่ะ
แหมขั้นเทพจริงๆน้อง
อ่าอ่า
เพราะถ้า
เบาเบา
คนนี้
ยักด้วยปากเปิกมันจะไปด้วยไง
เบาเบาน่ารักน่ารัก
งั้นเดี๋ยวเราต้องไปแบบ
กุบกิบ
ฝึกฝึก
ว่าฝึกนิดนึงกล้ามเนื้อจะได้แบบที่น่าจะได้เต่งตึงหรือเปล่าเนี่
อืม
เออ เออ มันอาจจะเป็นการโยคะหน้าอีกแบบหนึ่งก็ได้นะ
ย ใช่ค่ะ
อ่า
อืมอืมอืม
เออเอออ่ะจากเรื่องการยักคิ้วว่าให้ใบหน้าของเราอาจจะดูสวยแบบโยคะกันแล้วเนี่ยนะคะ
อ่า
ก็มาที่เรื่องราวของสาวพม่ากันบ้างอ่าสาว
อ่า
อืม
พม่าที่นำมาฝากกันนะคะ ปกติเนี่ยต้องถามก่อน เวลาเราดูเวทีการประกวดเนี่ยเราก็มักจะเห็นสาวงามเขาใส่ชุดว่ายน้ำกันใช่ไหม
ใช
ใช่ค่ะ
่
แอมชอบไหมคะ
ไม่ชอบครับเพราะว่า
ใช่หรือ
อ๋อ
ผมเนี่ย
เปล่าพี่แอม
ไม่ค่อยเอ้ยพี่ไม่ค่อยได้ดูทีวีครับ
ค่ะ แล้วไปเปิดตามอินเทอร์เน็ตแทน
เนี่ย
เอาเฉพาะภาพที่ใส่ชุดว่ายน้ำเออ
ดูหนังสืออะไรอย่างนี้อ่า
หรือเปล่า
ครับ
เออ
โอ
ไม่ปฏิเสธ
้
แอมต้องยอมรับไปเลยนะคะแต่ว่าแอมอาจจะผิดหวังค่ะ
อ่ะ
เพราะที่ประเทศพม่าเนี่ยนะคะ เขามีการประกวดสาวงามเหมือนกันแต่เขาไม่ใส่ชุดว่ายน้ำ
ฮะ แล้วใส่ชุดอะไรเขาแก้ผ้าเหรอ
โอ้ยอยากเป็นกรรมการเลยนะเนี่ย
อือหือ
เขาใส่ชุดผักค่ะ
อ้าวใส่ชุดผักก็เป็นไง
อ่ะ
ใช่เขาใส่ชุดผักแล้วไม่ใช่ผักแบบว่าประดับประดาให้มันแบบว่าดูแบบเซ็กซี่หรือดูอะไรด้วยนะเป็นผักแบบผักผักมาเป็นสวนครัวเลยค่ะ
อ่ะ ครับ เอาเหรอฮะ
คือคือเหมือนไปตกตกเข่งมาเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ คือประดับดูสิอย่างเงี้ย
เอ้ยเออสวยนะ
คือก็
คือซื้อทั้งผักทั้งคนไปกินเลยไหมคะ
ถูกต้อง
อ่าโ
เอ
หลายๆคน
ห
อ
ฟังว่า เอ๊ะ เอาชุดผักมาแทนชุดว่ายน้ำอาจจะปิดแค่หน้าอก ปิดแค่ท่อนล่างหรือเปล่า
โอ้ยสวยสวยสวย
เปล่านะจ๊ะมาเป็นเซตแบบเซตเต็มๆ แต่ขอเป็นผักจริงๆ
อ
น่ารักนะ
เอื
ม
อเนี่ยค่ะ แล้วคือแต่ละคนเขาก็บอกว่าเรียกได้ว่าเรียกเสียงฮือฮามากเลยนะคะ เป็นไอเดียที่ดีในการนำผักมาเป็นชุดที่แบบชุดบังคับในการประกวด
เออดี
ใช่เพราะว่า
แทนชุดว่ายน้ำ
ยังไม่เคยเห็นเลยนะคะ แล้วก็ผักอ่ะ
อืม
คือเหมือนแบบมันต้องสดอ่ะ
ใช
ถึงจะแบบใส่กับชุดแล้วสวยอย่างนี้
่ ถูกต้อง พี่ว่ามันเป็นไอเดียที่ดีนะเผลอๆ จริงๆแล้วน่าจะมีประกวดแบบว่าคนที่ดีไซเนอร์ชุดด้วยเนาะ
อืม
ครับ
อ๋อ
เออ
อืม
ใช่ค่ะ
มันจะได้แบบว่าเออให้รางวัลดีไซเนอร์ไปด้วย เพราะว่าใช้ผักในการทำชุดมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะ
ถูก
ใช
ใช่
ต้อง
เออนะคะ
่
นะคะ
เนี่ยแหละค่ะ เขาบอกว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยก็มีสาวน้อยผู้ที่มีใบหน้างดงามเนี่ยนะคะ ได้ได้ตำแหน่งไปนะคะ ที่มีชื่อว่าไฮฮานินดาริพโยนั่นเองนะคะ สามารถคว้าตำแหน่งเป็น Miss Doctor Secret ไปนั่นเองค่ะ เป็นสาวที่งามที่สุดในประเทศพม่า
ฮันนินทาคา
อืม
อ่า
โย ยากยากยากนะชื่อยากนะ
ใช่ชื่อเรียกยากนิดนึง ฮันินดาริพโยอ่า
อ่า
ฮะนินฮานินให้อยู่
หายใจไม่ทันแล้วนะคะ
หายใจไม่ทัน
เออไม่ใช่ละนั่นแหละค่ะก็เป็นการประกวดที่เรียกได้ว่าเรียกความสนใจจากนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะก็น่าสนใจมากเผื่อใครจะเอาไอเดียแบบนี้ไปลองใช้ในหลายๆเวทีก็ได้
อ่าฮะ
เนาะ
อืม
แต่รู้ไหมว่าพอแบบว่าหลังจากเวทีประกวดเสร็จแล้วมีคำถามค่ะ
ครับ
ว่าผักที่อยู่ในชุดนั้นจะเอาไปประกอบอาหารต่อหรือเปล่า
เป็นผมต้องประมูลครับ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้โห
แต่มันไม่ได้แนบกับเนื้อโดยตรงนะแอม
อ๋อ no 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 no
ขอแนบกับเนื้อ
ขอเฉพาะชิ้นที่แนบกับเนื้อแอมบอก
นี่คุณคุณปูทางให้ผมดูดูบ้ากามมาก
อ้าวแอม
ไม่
นี่ไงเป็นการลบ
คุณ คุณปูทางให้ผมดู dark dark มากเลย
เป็น เป็นการลบภาพว่าหลายๆคนสงสัยว่าแอมเป็นเก้งเป็น
เออ อ่าใช
Kwang เป็นเกย์หรือ่เปล่าเราก็พยายามบอกว่าเออแอมเป็นผู้ชาย
ใช่ไหมช่วยพิสูจน์อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ไม่ต้องยัดเยียดเยอะ
อืม
อ๋อบางทีก็เกินไปใช่ไหมโอเคได้จะได้ทำตัวถูก
เอ อ อ่ะ อันนี้ฮะดูดู เอส เอ็ม เอส ดีกว่านะครับ
นี่
พี่ๆครับช่วยหาสูตรรักแร้ขาวให้หน่อย
น่
อ
ได้เลย
อืม
ืม
ได้เลย
เดี๋ยวนำมาฝากเดี๋ยวนำมาฝากเมื่อกี้มีจู่โล่งมาด้วยนะคะจู่
ค่ะ
ครับ
โล่งบอกว่าเดี๋ยวให้น้อง Kwang เป็นเพื่อนเจ้าสาว
อ้าว แล้วน้ำนุ่นน่ะ จูล่งครับ
เป็น ไม่ไม่
เป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
เออได้ได้ได้เดี๋ยวเป็นเพื่อนสู่ลงให้
โอเค
แมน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 ได้เลยนะคะมีอีกบอกว่าน้ำมะนาวเนี่ยเพลงติดปากโอ้ยเราลืมไปเลยเนาะมีติดหู
โอ้นี่ไง
อ๋อใช่
ติดใจติดตาเดี๋ยวน้อง Kwang เป็นติดปากเออ
เออ
เออ
แล้วก็มีอีกนะคะบอกว่า เอ็ม วี นบัดนาวนะคะ เอ็มวี
ติดจรวด
ติดจรวด
เออแรงแรงแรงพุ่ง
เพราะว่าพุ่งแรงมากอืม
บอกว่ามีแล้วก็มีนะบัดนาวฟังแล้วไม่เบื่อฟังแล้วฟังอีกอยากได้เข็มกลัดค่ะ
แรงมาก อ่
อ๋อ
อ๋อ
สรุปตรง
า
บอกตรงมากเลยค่ะ
นี้แหละ
ค่ะอ่ะส่งกันมาได้สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์นะว่าเนี่ยน้ำบัดนาวเนี่ยคุณติดอะไร
อ่า
ค่ะ
อืม
อ่า
อ่า แต่ถ้าช่วงหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีเคล็ดลับครับผม เขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยเป็นคนปากแข็งปากหนัก ไม่บอกรักทำยังไงถึงจะรู้
อืม
เออ
ติดตามชมช่วงหน้าครับ
เออ
จริงไหมล่ะ
กี่โลอ่ะปากหนัก
มาแล้วค่ะกลับมาอยู่กันในช่วงที่สองนะคะแหมส่งท้ายสัปดาห์นี้กันหน่อยเห็นว่าไหนๆวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะเดี๋ยวมีเวลาว่างวันเสาร์อาทิตย์จะได้ไปทำสูตร
ค่ะ
ดี ไอ วาย แบบนี้มาดูแลผิวหน้าให้กระจ่างใสกัน
พร้อมค่ะพร้อมพร้อมที่จะกินเลยค่ะ
ครับ
นั่นไง
ยัง
อ๋อ
ว่าและน้ำนุ่น
เห็นของกินไม่ได้เลยนะคะ
ไม่ได้จริงๆน้อง
เออ
Kwang
ดี ไอ วาย นี่ไม่ได้สูตรกินนะคะเป็นสูตรเอามาทาหน้า
เออ
อ่
จ้า
นี่ค่ะของเรามีแค่แอปเปิล
า
ครับ
แล้วก็น้ำผึ้งเท่านั้นเองทำยังไงมาดูกันค่ะวันนี้มีเครื่องปั่นด้วยจัดเต็มอ่า
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
ดูดูเตรียมพร้อมมากนะคะนี่
ดูเตรียมพร้อมไหมคะ พี่ว่าพี่ใช้มือดีกว่านะคะ
ใช่ใช่อี
ค่ะ
อ่า
ก็จะได้
สกปรก
ได้
อ๋อยังเห
ทาหน้
เค็มๆ
รอเอาใส่ใส่
าไม่เป็นไรเราไม่
นึง
เอาได้ได้
ได้ทานเราทาหน้า
นี่
เพราะเมื่อ
นะคะ
คือแบบ
กี้ผมเห็นคุณไปล้างมือมาเรียบร้อยแล้วคุณเดีย
ใช่
ใช่ค่ะล้างในนี้แหละ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่านี่
อ่ะ
อ่า
ฮะ ใส่ไปสักประมาณหนึ่งผล
จริงๆก็ครึ่งลูกครึ่งลูกก็พอแล้วนะคะ
ครึ่งลูก
อ่าครึ่งลูก
ครึ่งลูก
คือแล้วแต่หน้าคนนะคะ
ควบคู่
ใช่ถ้าอย่างหน้าแอมมันต้องใช้ลูกหนึ่งแต่ถ้าน้อง
อะไรอ่ะ
Kwang อ่ะสองชิ้น
เออ
อะไรอ่ะ
เปล่านะคะหน้าใส
ไม่เป็นไรนะ Kwang พี่ Kwang เอ้ย
หนูไม่ได้ว่
อืม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
า
อ่านี่นี่อ่ะใส่น้ำผึ้งเข้าไป
พี่ Kwang ทนทนพวกพี่เดียหน่อยนะเดี๋ยวก็ชิน
เอออันนี้เป็น
เออ
มีมีข้อความมา
เอส เอ็ม เอส มานะคะ
เอส เอ็ม เอส ใช่ไหมคะ
นี่ค่ะพอแค่นี้ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยเรียบร้อยจากนั้นเราก็ทำการปั่น
ค่ะ
อ่า
ปันแดแดนแดน
ว้าวเนี่ยบัตนะ
เน่เน่เน่
เรา
สาว
นะฮะ
ลองเช็คไปด้วย
สาวเช็คค่ะสาวเช็ค
สาวเชฟ
นี่อันนี้จริงๆอ่ะเราต้องเราต้องใส่เยอะ
นี่นี่ผมว่าน้ำผมว่าน้ำอ่ะเออต้องใส่อีกหน่อยนึงน้ำ
ใช่ ค่ะ
ใส่ไปเลยให้หมดเลย
น้ำน้อยเออผมว่า
น้ำ
น้ำ
นะ
น้อยแพ้ไฟ
เยอะ
เออเนี่ย
อ่า
มันจะได้ข้นๆหน่อย
ประมาณ ประมาณสองลูก ไม่ครึ่งลูกละ
เออกำลังสวยแหละทีเนี้ย เออนี่นะฮะพอเราทำอย่างนี้ปุ๊บก็จะได้อย่างนี้เลย
อ่ะเอาแก้วมาใส่ค่ะเท่าไหร่คะสิบบาท
อ่าใช่
เฮ้ย
เหมาะนะเหมาะ
ไม่ใช่
เหมาะมากเลย
ไม่ใช่ไหมคะทำแบบนี้นะคะอันนี้เนี่ยคือตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อันนี้เนี่ยข้นแล้วก็ค่อนข้างจะอยู่ในปริมาณที่โอเคสีมันจะเหลืองๆหน่อยนะคะแบบนี้เนี่ยกำลังดีอุ้ย
ใช่แล้ว
อ่าเหลืองน้ำผึ้งเหลืองน้ำผึ้ง
นะคะ ใช่เหลืองน้ำผึ้งนะคะก็คือทำให้มันข้นๆหน่อยพอที่จะเอามาทาหน้าได้หลังจากนั้นพอเราปั่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาทาให้ทั่วใบหน้าแล้วก็นวดๆไปด้วย
จ้ะ ครับ ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
เผื่อบางทีเนี่ยพวกเนื้อแอปเปิลนะคะที่ปั่นละเอียดเนี่ยมันจะได้ซึมซาบเข้าสู่ใบหน้าของเรา
อืม ครับ
และเขาบอกว่าสูตรนี้เนี่ยแหละเหมาะมากสำหรับสาวๆที่ชอบสังสรรค์ยันเช้า
อ๋อ
หรือว่านอนน้อยนอนดึกเนี่ยนะคะเพราะว่าตัวแอปเปิลเนี่ยมันจะไปช่วยทำงานในการผลัดเซลล์ผิวของเรา
อ่า
นะคะแล้วก็ที่สำคัญยังมีพวกสาร antioxidant ด้วยนะคะรวมถึงวิตามินซี
ครับ
อืม
ทำให้หน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสนะคะ
อ๋
อ๋อ
ควรใช้สูตรนี้
อ
คือ
สำหรับสาวๆคนไหนนอนน้อยทำไปเลยทุกอาทิตย์
เหมือนเป็นการสครับหน้า
เออ
แต่เราไม่ได้ขัด
แต่ไม่ต้องขัด
มันเป็นการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนเพราะ
อืม โอ้ดี
เออ
มันจะหลุดลอกออกเอง
เลยอ่ะ
ป้าพี่
อืม
นี่ไงสูตรนี้
น้ำนุ่นเดี๋ยวเรากลับไปทำกันนะคะ
ดีเลยค่ะ
สูตรนี้ต้องให้น้ำนุ่นทำนะฮะ
ทำไมคะ
ทำไมคะ
เพราะว่าน้ำนุ่นนี่นะครับเขาตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าทำงานถึงตีสามครับ
โอ้โ
ขอบคุณมากค่ะ
อ้าวแล้วพี่แอ
ห
คุณแอม
เออ
มรู้ได้ไงคะ
รู้สิครับ
เอออยู่บ้านเดียวกัน
เพราะพี่แอมยังไม่นอน
เอ้ยเพราะพี่ติดตามทวิตคุณน้ำนุ่นเออ
เออ อ๋อ แอมเริ่มแล้วนะน้อง
ขอบคุณค่ะ
เริ่ม
น้อง Kwang จะเริ่มแล้วนะเออ
เอาละ
หนูไปฝึกเดี๋ยวไม่ทันไม่ได้
เริ่มละ อ๋อ
นี่น้อง Kwang นี่ทำกันบ้านนะพอจัดรายการเสร็จปั๊บต้องกลับไปดูย้อนหลังว่าพวกเราเนี่ยแกล้งอะไรน้องไว้บ้าง
ฮะ ใช่เลยตอนเช้าเลยมาเอาคืนอีกที
เออ
ใช
หนึ่งนะค่รับ
ใช่นะคะเป็นวิธีง่าย
อ่ะก็เรื่องความสวยความงามกันไปแล้วนะฮะง่ายๆครับ
ค่ะ
ดี ไอ วาย แบบนี้ทำที่บ้านนะฮะราคาไม่แพงครับแบ่งขอ่งคุณเนี่ยไปทำนิดๆหน่อยๆ
ใช
ๆค่ะ
อืม
ก็ทำให้คุณสวยใสได้นะครับ
อืม
ค่ะ
ส่วนของผมเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องที่ผมบอกไปเมื่อเบรกที่แล้ว
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าผู้ชายนี่นะครับเป็นคนปากหนักนะฮะอมอะไรไว้ก็ไม่รู้ไม่ยอมจะพูดสักทีนึงไอ้คำว่ารักนี่มันพูดยากเหลือเกินจริงหรือเปล่าครับ
ไม่เหมือนพี่แอมพี่แอมพูดเยอะใช่ไหมคะ
ผู้ชายเหรอ
ใช่เพราะพี่บอกรักทุกวันเลยนะ
เฮ้ยน้อง Kwang น้องพี่จริงๆโหสุดยอด
น้อง Kwang จ๋า
อืม
ค่ะ
อ่าเห็นไหมมือมือถึงอีกแล้ว
ไม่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  แอมแอม
มือถึงอีกแล้ว
ไม่ได้มีเหตุผลอะไรให้ต้องจับด้วยนะเมื่อกี้
ไม่มี
อ่า
อยู่ดีๆน้อง Kwang จ๋า
ไม่มีไม่มีไม่มีไง
เออ อ่ะบอกมา
เออ
ก็ไม่พูดไง
เลยดีกว่าบอกมาเลยดีกว่าผู้ชายปากแข็งยังไง
อ่ะเราจะบอกผู้ชายปากแข็งทำยังไงนะครับ
ค่ะ
คือเราต้องสังเกตดีๆนะฮะว่าผู้ชายปากแข็งเนี่ยที่เขาไม่บอกว่ารักแต่ว่าเขาจะมีอาการแล้วก็ลักษณะที่บอกว่าบ่งบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขารักคุณนะ
อืม
อืม
เวลาคุยครับ
ยังไงคะ
แล้วเราจะมองตากันตลอด
เออ
สังเกตว่าเวลาคุยอะไรเนี่ยนะฮะเราจะมองตา
เดี๋ยวนะแอมถ้าสมมติว่าเดียเอนหลังไปอย่างเงี้ยแล้วเป็นตัวอย่างกับน้อง Kwang แทนสะดวกกว่าไหม
อ๋อดีครับ
อ่ะ Kwang เอ็ด Kwang ให้หลังไป Kwang ให้หลังไปสวัสดีค่ะ
พูดไม่ออกเลยทีเดียว
อ่ะ กลับมาในเรื่องก่อน
ค่ะ
พูดไม่ออกเลยทีเดียวนะฮะก็ต้องบอกนะฮะบอกที่บอกว่าเวลาแบบเวลาเราคุยนะโปรดสังเกตแฟนดูหน่อยว่าเอ๊ะ
อืม อืม
สายตานี่นะครับจะเป็นแบบหน้าต่างที่เขาบอกทุกอย่างว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณคิดอะไรคุณอะไรยังไงเขาจะแสดงออกทางสายตาทั้งหมดเลยอืม
อืม คือถ้าเขารักเขาจะมองตาเหรอหรือยังไง
อุ้ย
ใช่ครับถ้าเขารักเนี่ยนะฮะเขาจะมองตาแล้วเหมือนแบบว่า
อืม
มันจะใส่อะไรเข้าไปในตา
อืม
มันเหมือนมันจะมีที่แบบรู้สึกว่ามองแล้วมันใช่อ่ะ
ใส่บิ๊กอายหรือเปล่าคะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ใส่บิ๊กอายไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาติดขนตามั้งพี่ว่า
อ๋อ
เออ
โอ้ไม่ใช่นั่นแหละก็คือนะฮะเขาจะมองไปในลูกตาเราจะรู้สึก
เออ
มันรู้สึกได้มันจะมีแบบความเป็นตาประกายว่าแบบอยู่ด้วยแล้วมีความ
อืมจะรู้สึกได้
มันรู้เนาะ
สุขอ่ะมันรู้
เออใช่มันรู้นะฮะ
สบตากันเนาะ
อืม
สบตากัน
เออเออ
นี่ไงเดียลองมองจู่โล่งผ่านกล้องไปอ่ะ
เออเป็นยังไงจ๊ะ
อ่ะต่อมาล่ะต่อมาต่อ
มองไม่เห็น
อ่ะต่อมานะครับเขาบอกว่าสาวๆเนี่ยนะครับเป็นคนที่ชอบทานขนมจุกจิกใช่ไหม
มา
ค่ะ
ถ้าผู้ชายคนไหนเนี่ยนะครับซื้อขนมของแฟนเราหรือว่าภรรยาของเราที่ชอบไว้เนี่ยชอบตุนของไว้ในห้อง ตุนเหลือเกินพอเปิดมากลับมาปุ๊บจะต้องรู้ว่าเฮ้ย เราจะรู้ละว่าเขารักเราเขาแบบตุนเก็บไว้ให้เราเตรียมไว้ให้เราเพราะมันเป็นของที่เรากินนี่เราไม่ได้กินอ่ะ
อืม อืม อื
อ่
เออแต่ว่ามีของเรา
ม
า
อยู่ในห้องเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้คือเขาเตรียมพร้อมไว้ให้
โอ้โห น่ารักเนาะ
เอออันนี้น่ารักเนาะ
ผู้ชายแบบนี้น่ารักนะฮะ
น่ารักค่ะน่าเล็กอ่ะ
นี่ แล้วก็เริ่มมานะครับเริ่มพูดถึงอนาคตครับอันนี้สำคัญ
ค่ะ
อืม
เวลาอยู่ด้วยกันนะฮะไม่เคยบอกว่ารักเลยแต่ว่าสามปีข้างหน้าเราจะทำอะไรกันดีเอ๊ะหรือว่าเราจะไป
อืม
เออ
เที่ยวไหนดีเอ๊ะเราทำอย่างนี้ดีไหม
เที่ยวรอบโลกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอออะไรอย่างนี้นะฮะพอพูดถึงเรื่องอนาคตเนี่ยนะครับก็มั่นใจได้เลยครับว่าหนุ่มคนนั้นเนี่ย เขารักคุณมากอืืมเพราะว่าเขามองอนาคตให้
อ ม
นะฮะอ่ะต่อมา
อืม เขินอ่ะ เขินแทนเดีย
ต่อมายังมีอีกนะฮะ ผู้ชายคนไหนนะครับที่ยอมให้ผู้หญิงแต่งตัวให้
เออ
ใส่เสื้อผ้าที่ผู้หญิงซื้อให้
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลายคนกำลังนึกไปแล้วว่าอุ๊ยแต่ง
เปลี่ยนทรงผม
แต่งตัวให้อุ้ยแต่งสาวหรือเปล่า
ตัวให้อาจจะหมายความว่าไม่ใช่อาจจะแบบหมายความว่าเนี่ยเลือกเสื้อผ้าให้นะอืมค่ะ
เลือกเสื้อผ้าให้ คำว่าแต่งตัวไม่ใช่หมายถึงว่าถอดเสื้อใส่เสื้อให้อะไรอย่างนั้น
อ่ะเธอ อ่ะแปรงฟันนะ
เออไม่ใช่อย่างนั้นอันนั้นเป็นง่อย
นั่น นั่นแฟนหรือลูกเหมือนลูกมากค่ะ
เออ เออนะฮะ ก็หมายถึงว่าซื้อเสื้อผ้าให้ใส่
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ก็คือปรับแต่งหรือว่าเปลี่ยนตามทัศนคติของผู้หญิงคนนั้นอืมต่อมานะครับเขาชอบยืนแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ย
อ่
อืมตัว
อ๋อกระทบ
เหรอ
เอง
ไหล่ดารา
า
อย่างเงี้ยนั่นแหละ
แฟนแฟนแฟน
แฟนสิแฟนสิ
เบียดไหล่แฟน
อ่อนๆอย่างนี้อ่
เออเนี่ยแบบแบบยืนแล้วก็แบบ
อ่อน
า
เดินอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อเบียดกัน
เบียดกัน
อ่า
เพราะว่าแบบบางทีอ่ะ
โอบไหล่
ไปยืนไปยืนต่อหน้าสาธารณชนเราไม่สามารถเดินไปกอดหรือว่าไปจูงมือไปหอมแก้มไปจับอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
อืม
โอ้สงสารพี่เดียจังเลย
นะฮะ
เออเออ
ค่ะ
อ้าวทำไมสงสารกันอย่างนั้นล่ะ
เออ รวบเลย
รวบเลยปั๊บ
โอ้ยโอ้ย
นะฮะ
อันนี้เดียไม่ไม่ใช่ Kwang
ไม่หมายหมายถึงว่าหมายถึงว่าที่สาธารณชนเนี่ยเราทำแบบนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นการไม่ให้เกียรติผู้หญิง
ไปถึงรวบ อืม จริง
อันนี้สำคัญมากนะฮะผู้ชายที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเออเขาจะไม่กล้าแสดงออกเขาจะอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ว่าไงตัวเอง
อ๋อแปลว่าเออ
เขาจะเป็นคนอย่างนี้
รักนะแบบน่ารักน่ารัก
เออเขาจะเป็นคนอย่างนี้นะฮะและที่สำคัญครับอันนี้เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่า
อืม
อ่า
ทีเด็ดที่สุดละ
คือ
คือ
ยอมรับโทรศัพท์ให้เขารับโทรศัพท์เรา
หู
อ๋อ
แบบ
เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือสื่อสารสำคัญที่สุดที่ระบุว่าเป็นของเรา แต่ถ้าสมมุติว่าคนอื่นรับนั่นก็หมายถึงว่าคุณเนี่ยเป็นหนึ่งใน
ส่วนตัว
ชีวิตเราละ
แต่เรื่องโทรศัพท์จริงนะ
แต่แล้วแต่คนนะเราไม่ชอบรับโทรศัพท์คนอื่นนะ
เราก็ไม่ชอบรับแต่หมายถึงว่าโทรศัพท์เป็นของส่วนตัวมากถ้าเกิดใครยอม
ใช่
เออ
ให้เราถือให้หรืออะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าเป็นคนสำคัญนะ
ถูกต้องถือว่าเป็นคนสำคัญไงเพราะคุณจะเช็คได้ทุกอย่างถูกต้องเพราะโทรศัพท์เนี่ยถ้าอยู่ดีๆมีคนมาหยิบของคุณไปเนี่ยคุณจะรู้สึกไม่พอใจทันทีว่า
เพราะเราเองเราก็ไม่อยากให้ใครถือ อืม
อืม
อ้าวเฮ้ยคุณมายุ่งอะไรของผมเนี่ย
ใช่
ความลับเยอะ
อืม
อ่าความลับเยอะอะไรพวกนี้นะ
อืม
พี่แอมความลับเยอะ
ฮะ เออ
เออ
ประสบการณ์ชัดๆเลยค่ะ
คลิปเคลิบอะไรอยู่ในโทรศัพท์อะไรอย่างนี้
สุดยอดใช่
อ่า
อืม
ชอบมากเลยครับจับมือเลยฮะ
เออ
ไอ้มาเด้
ตล
เออ
มาเด้
อด
เออ
อ่า
เราว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนตำแหน่งที่นั่งแอมนะคะให้ลงไปนั่งข้างต้นคริสต์มาสดีกว่าค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวพี่จะไปสิงในต้นคริสต์มาสละ
นี่ขนาดย้ายไปอยู่ริมนะคะมือก็ยังมาจนถึงฝั่งนี้
ไม่เดี๋ยวก่อนนะพี่เขาอุตส่าห์ย้ายที่นั่งแอมให้มาอยู่ตรงนี้แล้วนะเพื่อที่จะให้ห่างไกลจากน้อง
ฮะ
Kwang แอมก็ยัง
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่นั่งอยู่ตรงนี้เพราะว่าพี่เป็นคนตัวสูง
ทำได้ อ่
อ่า
เพราะว่า
า
ว่าหนูเตี้ยเหรอคะ
ถ้าสมมุติว่าสูงมันจะเป็นเวฟไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือนั่งแล้วมันจะเป็นงี้ครับ
อ๋ อ อ่า
เออเขาก็เลยให้ผมมาอยู่ทางนี้
ค่ะ
ค่
อื
เป็นเป็น
ะ
ม
เหตุผลที่ดีนะคะอ่ะ
ใช่
อ่าดูดีดูดี
มาดูข้อความหน่อยมะ
ครับผม
อ่า
ค่ะพี่เดียกับพี่แอม
อะไรเนี่ย
พี่เดียกันพี่แอมไว้อย่าให้ถึงพี่ Kwang นะน้องขอ
<laughs> ได้ค่ะพี่รับทราบนะคะ
เออ
ณบัดนาวก็ต้องติดใจสิคะ
อ่
อ่
นี่
ครับ
คุณ
า
า
เคทีค่ะสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่อง X มีความสุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการนะจ๊ะ
สาธุ
นี่ฮะมีอีกนะฮะพี่ Kwang อะไรสวยใสโดดเด่นมากเลย
ซ้ายขวาหมองเลยจ้า
เป็นไงล่ะจ๊ะเป็นไงล่ะจ๊ะ
เออ ยอมยอม
อันนั้นก่อนจ้างมาอ๋อ
แล้วน้องเขาเด็กไงจ๊ะเอ อ
เมื่อกี้มีเรื่องไม้แข็งด้วยเห็นบอกว่าอะไรเกี่ยวกับไม้แข็งเขาบอกผู้ชายไม้ปากแข็งก็ต้องใช้ไม้ตีหรือเปล่า
นี่อีกมีอีกมี ใช่ ปากแข็ง
อ๋
เออ
โหดไปนะ
อ
อันนี้โหดเนาะอืมใช่นะคะงั้นเดี๋ยวเราลดความซอฟต์กันหน่อยดีกว่าไหม
เออ ได้ค่ะ
ช่วงหน้าช่วงหน้า
นี่เมื่อกี้แอมบอกว่าเออถ้าเกิดว่าผู้ชายแบบไหนเนี่ยแล้วเขารักผู้หญิงจริงเพราะฉะนั้นผู้หญิงถ้าอยากให้ผู้ชายรักก็ต้องมีวิธีการดูแลตัวเองให้สวยงามอยู่เสมอ
ครับ อือ
ใช
ค่ะ
ฮึ
พี่จ๊ะจ๋าพิมรตาค่ะช่วงหน้าเขาจะมาบอกกันว่าทำยังไงถึงจะสวยงามให้ผู้ชายรักผู้ชายหลงค่ะ
่
อ่าคุณแม่คุณแม่พี่เดีย
อ่ะ
คุณแม่
<laughs>